สวัสดีครับ ช่วงนี้ข่าวไทยกับกัมพูชาค่อนข้างเงียบลงไปนะครับ แต่ว่าแอดมินยังไม่เงียบนะ แอดมินยังตามอยู่ และแอดมินก็รู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่งเลย กัมพูชายั่วยุไทยมาโดยตลอดหลังจากที่เจรจาหยุดรบเป็นรอบที่2นะ แน่นอนว่าเราทำอะไรได้น้อยมาก เพราะว่ารัฐบาลของเราเป็นรักษาการหรือไม่ไม่เกี่ยว เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับรัฐบาลละ มันไปเกี่ยวกับ สภาความมั่นคงแห่งชาตินะ หรือว่ากองทัพที่จะตัดสินใจ แต่ว่าเราต้องเข้าใจนะว่ามันไม่ง่ายเหมือนที่หลายคนคิดนะ เนี่ยกัมพูชา เผาป่า แล้วก็มี เศษของกระสุนมาตกใส่ทหารเราได้รับบาดเจ็บ ถามว่าเรา จะทำยังไงล่ะ มันทำอะไรไม่ได้นะ ทำอะไรไม่ได้ในที่นี้หมายความว่ามันยังอยู่ในกติกาหรือว่าขอบเขตที่มันไปทุบเลยไม่ได้ อันนี้ต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะ แต่ว่าเรา จะปล่อยไว้ทำไมในความคิดของเรานะ แอดมินก็คิดอย่างนั้นนะ ว่าเราทำอะไรได้ไหม นอกจากนี้นะ ตอนนี้ แน่นอนว่ามันก็มีอะไรหลายอย่างที่ต้องพิจารณานะ ถามว่าคนไทยต้องทนไหมกับกัมพูชา ที่พยายามยั่วยุเราตลอด ไม่ใช่ว่าเขายั่วยุแบบ สุ่มสี่สุ่มห้านะ หลายคนบอกว่ากัมพูชายั่วยุเพราะว่ามันเป็นระเบียบวินัยของทหารเขมรเองที่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อันนี้ก็มีส่วน แต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นไหม มีอะไรมากกว่านั้นไหมทำให้เขามั่นใจขนาดนั้น ทำให้กัมพูชามันมั่นใจ มันฮึกเหิมห้าวหาญใส่เราเนี่ย ตอนนี้ มันเกิดอะไรขึ้น หลายคนอยากรู้นะ หลายคนไปโยงว่ากัมพูชาเนี่ยเข้าไปเป็นสมาชิกของสภา สันติภาพของโดนัลด์ทรัมป์หรือว่า Board of Peace นะ เรื่องนี้มีส่วนเกี่ยวข้องไหม ทำให้กัมพูชาฮึกเหิมได้ไหม กัมพูชามั่นใจขนาดไหนว่าสหรัฐอเมริกาจะช่วยเหลือกัมพูชา อันนี้หลายคนก็ยังสงสัยอยู่ ส่วนตัวแอดมินคิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะทำให้กัมพูชามั่นหน้าขนาดนั้นนะ อาจจะเป็นเพราะว่า มีแรงกระตุ้นบางอย่างทำให้เขามั่นใจอ่ะ แล้วก็คิดว่าเขาจะ ยั่วยุเราให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้ ทั้งๆที่มันอยู่ในขั้นตอนการเจรจาหยุดรบนะ แอดมินวิเคราะห์เรื่องนี้มาตั้งแต่ที่แรกว่าเกมของกัมพูชาก็คือพยายามหาเรื่องให้มันเกิดเรื่องแล้วจะเอาไปฟ้องนานาชาติ แอดมินมองเรื่องนี้มาตลอด ว่ามันเป็นเกมของกัมพูชา เกมกัมพูชาไม่สามารถที่จะเอาชนะเราด้วยกำลังอยู่แล้วนะ ถามว่าตอนนี้กัมพูชามีใครบ้างที่จะช่วยเหลือเขา นอกจากสหรัฐอเมริกาแล้ว แอดมินมองไปที่ฝรั่งเศสนะ เพราะว่าฝรั่งเศสได้ เขาก็ค่อนข้างที่จะมี power ใน UN เหมือนกัน และเขาก็พร้อมนะ พร้อมที่จะปกป้อง การตัดสินใจของเขา หรือว่าปกป้องสนธิสัญญาของเขาที่ทำไว้ตั้งแต่สมัยอดีตกาลนะ แอดมินคิดว่ากัมพูชาจะได้แรงหนุนจากตรงนี้มากกว่าที่เข้ามาเนี่ยฮึกเหิมห้าวหาญกับเราในตอนนี้ ถามว่าแล้วเราต้องทำยังไง เราต้องทนไหม ต้องทน นี่คือความจริงที่มันเจ็บปวดแอดมินเจ็บปวดนะ แต่ว่าเราก็ต้องทำความเข้าใจรอบด้านนะ วันนี้มีข่าวมาว่า กองทัพอากาศออกมาพูดเลยนะว่ากองทัพอากาศพร้อมนะขอให้มีคำสั่งมาเครื่องบินเราพร้อมทุกลำเลยที่จะไปทุบเขมรอีกรอบให้ได้ รอบ3เอาไหม แน่นอนว่าเราต้องใช้เครื่องบินอยู่แล้วละรอบที่3ทำให้กองทัพอากาศออกมาบอกว่า เราพร้อมนะเครื่องบินเราพร้อมนะขอให้มีคำสั่งมาถามว่าคำสั่งจากใครอันนี้ต้องไปกลับไปถามอีกทีนึงว่าต้องรอคำสั่งจากใครแน่นอนว่ากองทัพอากาศต้องอยู่ภายใต้สมช.หรือว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็อยู่ภายใต้กองทัพ ตอนนี้มันเป็นแบบนี้ให้เราเข้าใจนะถามว่าเราไม่ทนนะหลายๆฝ่ายแอดมินก็ไม่ทนกองทัพอากาศก็ไม่ทนกองทัพอื่นๆเขาก็ไม่ทนด้วยแต่ว่ามันมี เหตุผลหรือมีอะไรที่แอดมินบอกไว้ว่ามันไม่ง่ายทุกอย่างมีกติกาหมด เนี่ยการอยู่รบในครั้งนี้มันก็มีกติกาให้เราเข้าใจว่า มันเป็นแบบนี้ ถามว่าอีกนานเท่าไหร่ เขมรต้องทำอะไรเราหรือว่ายั่วยุเราขนาดไหนเราถึงจะ ตอบโต้ได้ เราตอบโต้ได้ทันทีครับแต่ว่าแน่นอน มันก็ต้อง พิจารณาความเป็นเหตุเป็นผลของเขา แน่นอนว่าเรากำลังจะมีการเลือกตั้ง กำลังจะได้รัฐบาลใหม่ต่อให้รัฐบาลเป็นใครก็ช่างอ่ะเขาสู้กับเขมรแน่นอน เขาไม่มา งงเงกงงเงกหรอกเขาอาจจะ บางคนอาจจะดูกติกามากขึ้นบางคนก็จะตามกระแสมากขึ้นนะอันนี้ไม่รู้ว่าใครจะเป็นรัฐบาลแต่ว่าไม่มีใครยอมเขมรหรอกเรื่องนี้อันนี้ให้เชื่อแอดมินนะเข้าใจนะ คนไทยไม่ยอมอยู่แล้วแต่ว่าการมาหาเสียงหรือว่ามาอะไรก็อีกเรื่องนึงนะอันนี้แอดมินเชื่ออย่างนี้ต่อให้ใครมาเป็นรัฐบาลได้ต้องฟังหลายๆรอบด้านสมช.กองทัพรัฐบาลต้องคุยกันว่าจะเอาอยัางไงกับเขมรนะ ไม่ใช่ว่าให้ใครคนใดคนหนึ่งตัดสินใจมันมีกระบวนการตัดสินใจที่มันเยอะแยะมากมายนี่เราต้องเข้าใจนะแต่เรื่องที่มันไม่โอเคอีกเรื่องนึงก็คือมีข่าวมาว่าที่เรา หยุดเจรจาในการปะทะรอบที่2นะเพราะว่า กระสุนของเราใกล้หมดแล้ว เหลือรบแค่เพียง1เดือนเท่านั้น อันนี้ถ้าใครจำได้ก่อนที่จะมีการปะทะรอบแรกนะมีการออกมาบอกว่าเราเนี่ยมีกระสุนพอที่จะรบได้91วัน91วันก็คือ3เดือน เราจัดการได้แน่3เดือนแล้วเรายังมี Judge Mac ไทยที่สามารถเราร้องขอได้ Judge Mac ไทยก็คือเป็นองค์กรของสหรัฐอเมริกาที่มาดูแลเรื่องความมั่นคงของเรานะสามารถร้องขอได้แต่ว่าในตอนนั้นรัฐบาลของเราไม่ได้ร้องขอจาก Judge Mac แล้วก็ประเมินว่าเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยกองทัพไทยเนี่ยสามารถรบได้91วันเต็มอัตราศึก หมายก็ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างประเคนเข้าไปเนี่ย3 เดือน แต่ว่าข่าวล่าสุดออกมาบอกว่าเรารบได้แค่1 เดือนน่ะ1 เดือนเท่านั้น มันก็ทำให้เราคิดว่าเฮ้ยที่ผ่านมามันคืออะไรล่ะใช่ไหม ถามว่าจำนวน <laughs> ที่เช็คกันเนี่ย กับจำนวนความจริงมันตรงกันไหม อันนี้ต้องพูดอธิบายอีกทีว่าเฮ้ยมันเป็นแค่ข่าวเท่านั้นนะข่าวที่ออกมาจากฝั่งใดคนใดคนหนึ่งเท่านั้นไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นจริงแต่ว่าเรื่องนี้กองทัพไม่ได้ออกมาพูดนะเป็นแค่คนภายนอกออกมาพูดว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะรบได้อีกแค่1 เดือนเท่านั้นนะในการปะทะกับเขมรนี่แหละครับ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องไปหยุดแล้วก็เจรจาก่อน ให้เรามาเตรียมพร้อมก่อนเฮ้ยมันโอเคไหมถามว่าเฮ้ยมันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอแล้วทำไมตอนแรกบอกว่ารบได้3 เดือน91 วันโอ้โห ถ้าเป็นอย่างนี้เนาะ เราก็ต้องมาพิจารณากันใหม่นะคนที่บอกว่ารบเลยยึดพนมเปญเลยเหมือนที่เอ็นมินพูดอะมันไม่ง่าย ต้องดูที่เราก่อนนะ1 เดือน เรารบได้1 เดือนกับเขมรโอ้โห หลายคนกังวลนะเรื่องเนี้ยเพราะว่านี่คือ เจอแค่เขมรนะถ้าเจอคนที่มีศักยภาพสูงกว่าเขมรจะเป็นยังไงอันนี้เดี๋ยวว่าเราต้องฟังหูไว้หูนะไม่ใช่กองทัพออกมาพูดนะแน่นอนว่ากองทัพไม่มาพูดอยู่แล้ว แต่ว่ามันออกมาแบบนี้ทำให้เราต้องคิดแล้วก็พิจารณานะแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ มันจะเป็นยังไงประเทศไทยนะรบได้แค่1 เดือน เต็มอัตราศึกแค่1 เดือนนะแล้วเราไม่ต้องไปถามถึงถ้ามันยืดเยื้อเหมือนกับอิสราเอลกับฮามาสหรือว่ารัสเซียกับยูเครนจะเป็นยังไงนะอันนี้แอดมินคิดว่า ยังไม่ได้คำตอบที่แน่ชัดแต่ว่ามันทำให้เราคิดแล้วก็เรามาคุยกันตอนนี้ว่าเฮ้ยมันจริงไหมที่เราต้องหยุดรบ หมายว่าเจรจาหยุดรบในรอบที่2อ่ะ เพราะว่ากระสุนเราใกล้หมดแล้วรบได้แค่1 เดือนเท่านั้นมันจะพ่วงมาถึงว่าในตอนเนี้ยที่เขมรยั่วยุเราเนี่ยเราก็ไม่เปิดสักทีไม่เปิดสักทีมันจะเป็นเหตุเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่าที่เรายัง ไม่สามารถที่จะรบ ยืดเยื้อยาวนานได้ขนาดนั้นเหรอมันเป็นจริงไหมมันต่อเนื่องกันไหมนะอันนี้ผู้ชมก็ต้องคิดนะยังไม่ชัวร์นะยังไม่ยืนยันนะแต่ว่ามันทำให้เราคิดได้ว่ามันมีเหตุผลอีกหลายๆด้าน เนี่ยที่เขมรยั่วยุเราอยู่ตรงเนี้ยตอนเนี้ยแล้วเราไม่สามารถตอบโต้ได้หนึ่งก็คือ มันยังไม่ถึงหรือเปล่าสองก็คือมันมีอะไรที่คุยกันไว้สามก็คือ ยุทโธปกรณ์ของเรากระสุนของเราไม่พอแล้วเหลือแค่นิดหน่อยรบได้อีก1 เดือนถามว่าเขมรมันเหลือเยอะกว่าเราไหมมันก็คงไม่เยอะกว่าเราอ่ะอันนี้คือพูดตามจริงนะมันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ไหมมันจะเป็นเหตุผลไหมที่เรายังไม่ทุบเขมรรอบ3อันนี้ก็ให้ผู้ชมพิจารณา อีกทีนึงนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราในตอนนี้นี่แหละคือสิ่งที่แอดมินพูดได้เสมอว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วเราไม่สามารถที่จะแน่ใจได้เลย สิ่งสำคัญที่สุดคือพันธมิตรใครมีพันธมิตรมากกว่าคนนั้นได้เปรียบนะไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นละ เราเห็นละ ไม่ง่ายรบไม่จบ ไม่ใช่ว่าเราจะไปทุบเขาอยู่ข้างเดียวได้แล้วก็เหตุผลคือเราอะขนาดไหนศักยภาพของเราขนาดไหน ต้องมีการพินิจพิจารณาด้วยนะอันนี้คือสิ่งที่เอ็นมินเอามาพูดให้ฟังตอนนี้ว่ารอบ3จะมีไหมบางคนบอกว่าโอ้โหเขมรเนี่ยกำลังยั่วยุหนักเลยขนยุทโธปกรณ์มาอย่างนั้นจะเปิดรอบ3แล้วต้องดูว่าเขมรมีใครหนุนหลังไหมแล้วก็เพียงพอไหมที่จะทำให้เขามาฮึกเหิมกับเราได้แล้วตัวของเราเองพร้อมไหมพร้อมที่จะเปิดรอบ3ไหม กับเขมร เดี๋ยว คิดว่าเลือกตั้งเสร็จมีรัฐบาลใหม่เดี๋ยวเขมรได้รู้เรื่องนะไอ้มินคิดอย่างนี้นะ ไม่รู้ยังไงล่ะแต่ว่า ต้องมีการ มีอะไรขึ้นมาสักอย่างไม่ปล่อยไว้อย่างนี้แน่แต่ว่าตอนนี้ต้องอย่างนี้ไปก่อน ต้องแสดงความเข้มแข็งไปก่อน เดี๋ยวรู้กันหลังเลือกตั้งครับผม